ลิก้าอยากกินสตาร์บัคครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ วันนี้พาลิก้ามาเที่ยวปีใหม่ครับ แล้วมี เขาเรียกว่า point ของ เอ เอส ครับ เหลืออยู่ประมาณ สี่สิบ แล้วก็ลด สี่สิบ บาทครับ เลยซื้อเป็นเหมือน ช็อกโกแลตปั่นครับ ลิก้าชอบมากเลยครับ ชอบมากเลยครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ กินช็อกโกแลตปั่นครับ กัดหลอดด้วยครับ ที่เห็นจุดแดงด้านหน้านะครับ ไม่ได้ไปทำพิธีกรรมทางศาสนามานะครับ เป็นจุดแดงที่เกิดจากยุงกัดครับ เป็นจุดแดงที่ เอ่อ คุณพ่อลืม ลืมไม้ตียุงครับ เลยมีจุดแดงอยู่ข้างหน้าครับ ลิก้ายังไม่ได้ ไปทำพิธีกรรมทางศาสนาใดๆมานะครับ โตขึ้นว่าจะไปครับ อร่อยไหมครับ ชอบกินมากเลยครับ เอ๊ะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเด็กอายุ สิบ เดือนกับการกินวิปครีม นะครับ การกินวิปครีม ไม่แน่ใจว่าจะทานได้หรือเปล่า แต่ให้เขาลองทานนิดๆครับ แต่เขารู้สึกว่าเขาจะอยากทานต่อเรื่อยๆครับ ก็น่าจะเป็น อ่า หนึ่งข้อมูล นะครับว่าทารกแรกเกิดอายุ สิบ เดือนถึง สิบเอ็ด เดือน เขาเริ่มเลือกที่จะทานอาหารอย่างอื่นครับ ถ้าเขาเริ่มชิมอะไรแล้วเขารู้สึกว่ามันมีความหวานมีความมัน เขาจะชอบครับ อ่า อยากกินอีกเหรอครับ จะกินหรือจะเอาหลอดครับเนี่ย ไม่กินแล้วครับ จะกัดหลอดครับ รู้สึกว่าคันเหงือกครับ รู้สึกหลอดจะอร่อยกว่าครับ ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมช่วงปีใหม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ